โดนลิ้นปี่
มันเข้าตรงนี้
ชายโครง
ชายโครงตรงนี้
โดนชายโครงครับ
จังหวะมันหายใจพอดีนะ
แล้วเขาก็ออกซ้ายนะ
รู้สึกว่า
ออกซ้ายก่อนทีหนึ่งด้วยนะ พอออกซ้ายเป็ดก็ เรียบร้อยก็เหมือนว่ามันจืดขึ้นไปใช่ไหมพอสูดหายใจเข้าปอดมันมัน
ครับผม ครับก็ เมื่อกี้พี่พิเชษฐ์ก็
มันดันขึ้นแบบมันดันขึ้นจะอ้วก
อืม ดูภาพช้าไหล
เมื่อกี้พี่ก็พากเกมคู่นี้อยู่
โอ้โหแบบ
จังหวะแรกกันหน่อยพี่
เนี่ย
สวนเขา
สลับขาแล้วก็แทงแทงซ้ายเขาจึกแล้วก็
อืมก็โดนชายโครงนะ
เราก็พยายาม
พี่เลี้ยงไปไหนขอแกะนวมเหรอแกะกระจับแกะกระจับไปได้
เราก็พยายามจะออกซ้ายแหละแต่ว่าพอออกซ้ายเสร็จปั๊บเหมือนเหมือนแบบมันคนแล่นขึ้นมา
อืมจังหวะจังหวะกั้นหายใจแบบจังหวะมันไม่อยู่พอดี
อืม
อ่ะ
มันเข้าซี่โครงซี่สุดท้ายพอดี
รุ่งแสงตะวัน
ครับผม
จังหวะแรกแรกกันไปโดนอะไรเมื่อกี้
โดนโดนโดนเข่าตรงนี้
อืม ก็หายใจไม่ทัน
ซี่โครง อืมดันขึ้นจุกจุก
ดันขึ้นจุกก็เมื่อกี้นี่ก็เหมือนจะอ้วกใช่ไหม
ครับ
ผมมันโดนตั้งแต่โดนถีบแล้วล้มน่ะ แล้วมันมันจะไม่ลุกอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
อะไรบ้างนี้ ขอโทษกันบ้างเนาะ
ขอโทษกองเชียร์ครับที่ชาวบุรีรัมย์ครับวันนี้ถ้าผิดหวังครับ
อืม
จุกจริงๆครับผม
ก็ถือว่าโดนภาพช้านี่ก็โดนจริง
ครับผมจุกจริง
ๆ อืม ไฟต์ก่อนนี่เราชนะพี่เข้ามา
ต้องพักท้อง
ครับชนะที่
ที่ลุมพินี
ลุมลุมพินีครับ
เจอกันมากี่ครั้งละ
ครับ
เจอกันครั้งที่เท่าไหร่ในครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สองครับ
อืม ก็มีโอกาสเจอกันใหม่ได้อีกรอบ
ได้ครับ
อืมให้ให้กำลังใจกันไปครับ
เอา ครับผม
ครับผมไปไปทำร่างกายแล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
สู้ไหมครับ
ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่
จังหวะโดนจังหวะโดน
ก็เลยก็ได้
เดี๋ยวพูดคุยกันหน่อย
ครับผม
อ่ะยังไงบ้างเมื่อกี้
ดีครับผม
บอกว่าไปโดนเตะโดนชายโครงเขาเหรอ
ครับผมไอ้เข่าครับ
เข่าเสียบชายโครงจุกๆเลย
เออเข่าชายโครงไม่ได้เตะ
ครับ
จังหวะแรกกันอ่ะเขาเขาหวดเรามา
หลอกจะฟันเนี่ย
เขาจะฟันเรา
ผมเนี่ยหลอกฟัน
จะฟันเขาหลอกฟัน
หลอกฟันเอาแทงเข่า
โดนไหม
โดน
เต็มเต็มๆอ่ะผมพี่ดูภาพช้ามัน
อืม ก็ เขาบอกเขาบอกว่าในคอมเมนต์นี่บอกว่านอนง่ายไป
ซี่โครงอ่ะ
คนไม่โดนไม่รู้นะ
คนไม่โดนไม่ดู
ผมตอนแรกผมตอนแรกผมไม่รู้ว่าโดนอะไร
อ่าเราอ่าเรามาถามคนกระทำกันบ้างคนทำเนี่ยโดนเต็มๆนะ
ครับ เต็มเต็มเลยครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าโดนจริง
ครับ
เขาบอกว่าจุกเลย
จุกจุกครับโดนโดนหนัก
เขาบอกว่าอ้วกนี่แทบหายใจไม่ทันจังหวะหายใจพอดี
ครับ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าแก้มือได้
แก้มือสำเร็จครับ
ยังไงบ้าง ไฟต์ต่อไป
ก็ไฟต์ต่อไปก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ก็จะเต็มที่ทุกไฟต์แหละครับ
อืม เราก็ซ้อมอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับต่างจังหวัด
ค่ายมวยอะไรครับ
อะไรนะครับ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยอะไร
ปอพรพลยิมครับ
อ่า ก็ต้องซ้อมต่างจังหวัดแต่ว่า
ครับ
ยังไงก็มาสู้ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ใช่ครับมาสู้ทุกไฟต์
อืมบางคนบอกว่าเราเนี่ยบางไฟต์เนี่ยมาไม่เต็มที่บ้างยังไงบ้างฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ได้ ครับ ขอให้แฟนคลับเชื่อใจผมครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ แต่แพ้ชนะก็เกมกีฬาเหมือนเดิมครับ
อืมลูกเมื่อกี้เนี่ยเทพบุตรก็ยืนยันว่าโดนเต็มๆแหละ
โดนเต็มครับโดนจริง ๆครับ
อืมบางคนบอกว่าเจ้ารุ่งแสงตะวันเนี่ยล้มง่ายไปหน่อยคนไม่โดนไม่รู้
ครับผม
คิดไหมครับว่าจะชนะง่ายแบบนี้ครับน้อง
ก็ก็ไม่คิดครับน่าจะเบียดกันที่แรกก็คิดมันเขาไม่กำลังดีนะกำลังรุ่นรุ่นน้องผม
อืม
ก็ใช้
แต่ว่า จะ
ยืนได้
จังหวะมันเนอะเนาะ
ครับผมจังหวะด้วย
ซ้อมต่างจังหวัดนี่การฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับน้องหลายคนสงสัยอะ
มัน จังหวะมันดีดีอย่างนั้นได้วิ่งเยอะ ได้วิ่งเยอะทางไกลด้วย
อืม ครับ
มันบรรยากาศมันดีด้วยนะครับ
ครับ แล้วคู่ปล้ำคู่ซ้อมล่ะครับคุณภาพเป็นไง
แล้ว ก็ เด็กๆในในค่ายนะครับ
อ๋อ
ช่วยปั้มช่วยซ้อม
อย่างนี้เราก็ต้องใช้ความรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ ครับมันอยู่กับตัวเราด้วยครับ ว่าเรา
อืมอืมอืม
จะซ้อมหรือไม่ซ้อมมันอยู่ที่เราด้วย
ครับเทพบุตรปีนี้เท่าไหร่แล้วครับน้อง
สามสิบสองครับ
สามสิบสองจะว่าเยอะก็ไม่เยอะจะว่าน้อยก็ไม่น้อยนะ
ครับผม ครับ ครับใช่ครับนะ
วางแผนยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็น่าจะเป็นอนาคตน่าจะเป็นครูมวยแล้วครับ
อืมอืมอืม
ก็ไม่นานนะครับ
วางแผนไว้อีกกี่ปีครับน้อง หรือว่าดูร่างกายก่อน
ดูร่างกายครับร่างกาย
อืม ดูจากวันนี้แล้วคิดว่าได้อีกกี่ปีครับ
เป็นปีอยู่ครับ น่าจะเป็นปี
ปีสองปีได้อยู่เนาะ
ครับ แต่สองปีน่าไม่น่าจะได้ครับเพราะเราก็ต้องไปเป็นครูเป็นอะไรสอนที่อื่นบ้าง
อืมอืมอืมแล้วแล้วมีแผนจะจะเข้ามาซ้อมในกรุงเทพไหมครับค่ายใหญ่
ก็ก็ยังยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยครับ
ๆอืมอืม
เพราะว่าเราเปิดค่ายตัวเองด้วย
อ๋อเรามีค่ายด้วยแล้วสมมุติว่าถ้ามีเอ่อมีไฟท์ใหญ่ๆ
มีค่ายด้วย ครับ
super fight อย่างเงี้ยจะเข้ามาซ้อมกรุงเทพไหมครับ
ไม่ใหญ่ ก็น่าจะคุยกับโปรโมเตอร์ก็มาซ้อมอยู่ครับ
อืม อันนี้เป็นคำถามคำถามหนึ่งถาม
ครับ ก็อยากมา
ถามถามแทงใจเลยแล้วกันนะแฟนมวยชอบพูดว่าเราเนี่ยสู้จริงอะไรมากเรารู้สึกยังไงบ้างเวลาแฟนมวยเขาพูดแบบนี้
ครับ ก็ ก็แล้วแต่คนจะมุมมอง แล้วแต่มุมมองคนนะครับว่า
อืม ครับ
เราจะสู้หรือไม่สู้ถ้าเราถ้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 าแพ้ก็เหมือนแบบเรามันหมดแรงอะครับกำลังเราไม่ถึงเขาแค่นั้นนะถ้าเราสู้ก็ก็ตามที่เห็นนะครับ
อืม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  อืมอืมอืม ครับ อ่าก็คือคือเราก็รู้อยู่แก่ใจว่า
ครับ
ทุกครั้งที่เราชก ไม่ว่าจะแพ้ชนะเราก็เต็มที่อะเนาะ
ใช่ครับ ครับเต็มที่ทุกไฟต์ครับไม่มีอาทิตย์ที่ไหนไม่เต็มที่ครับ
อืมอืม มีเคล็ดลับมีอะไรบอกน้องๆไหมว่าทำยังไงถึงยืนระยะได้จนถึงอายุสามสิบสองปีแบบเนี้ยน้อง
ก็ มันอยู่ที่การดูแลร่างกายครับ
ครับ
ก็บุหรี่ยาแล้วไม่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 แต่ไม่ยุ่งครับอืมมันอยู่ที่ปอดเราด้วยหายใจไม่ทันอย่างเงี้ยเหนื่อยเร็วด้วย
อ๋อเราไม่ยุ่งเลย อื ม อ่า นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้เรายืนระยะได้จนอายุสามสิบสองนะ
ครับแค่นั้น ครับ ครับผม
นี่จอมโหดเข้ามาชมเนี่ยจอมโหดบอกเยี่ยมมาก
ฝากอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ก็อยากฝากทุกคนนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมให้มากๆนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์นะครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมยินดีกับชัยชนะด้วยครับเทพบุตรครับผมขอบคุณครับ
ครับผมนี่ครับต้องบอกว่าจอมโหดเนี่ยเสือเท่าอีกคนหนึ่งเลย.